เห็นเขาครั้งแรก
ประกันสังคมคือตรงนี้
ก็เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับโจรจันไดชื่อคงจำง่ายอยู่แล้วมนุษย์บ้านดิน เออเขาเป็นผู้ชายที่เซอร์เซอร์พวกหลุดโลก พวกไม่สนโลกหรือพวกอยู่กับธรรมชาติอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เกษมราษฎร์
ไปทางไหนต่อ
เนี่ย แล้วก็ถ้าเราจะอันนี้เช็คเงินของผู้ชรา
ผมรู้ว่า ผู้ชายคนนี้ เขาใช้ชีวิต
เงินสมทบ
ในสิ่งที่เขาใช่
อันนี้ เบิกสิทธิประโยชน์ค่ารักษาศัลยกรรมค่ารักษาศัลยกรรมก็จะมีขึ้นตรงนี้
หมายถึงว่าเขาเลือกที่จะดำเนินชีวิตในแบบฉบับของเขา แบบฉบับของ
เก้าร้อยบาทมีขึ้นอยู่แล้วอันนี้เป็นยอดสะสมของเขาเรียกว่ายอดสมทบเวลาชราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
พี่จอมสวัสดีครับ
อือฮึ
นี้เราจะมาเปลี่ยนโรงพยาบาลก็คือตรงนี้แตะ
ผมระยะทางพอสมควร
อืม
แตะเข้าไป
เลยครับเนี่ยถือว่าเป็นการทดสอบกำลังใจอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
เลือก เขา เขาจะบอกว่าอะไรนะ
ถ้า
สาเหตุการเปลี่ยนแปลงอ่าเปลี่ยนประ
เปลี่ยนประจำปี
ระดับครอบครัวแบบไหน
จำปี
เปลี่ยนโรงพยาบาลทั้งหมด
อ่า
กำเนิดก็คือเกิดมา
เลือกโรงพยาบาล
เลือกโรงพยาบาล ศรีสะเกษ
เป็นคนที่นี่ไหมไม่ใช่
ประจวบ
คนยโสธร แล้วบ้านดินเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ชุมแพตรัง
บ้านดินเกิดขึ้นจาก หลังจากกลับไปอยู่บ้านเสร็จปุ๊บ
ยางรองหนองกี่
ผมก็ได้แต่งงาน กับ
บุรีรัมย์ ประจวบ
แรก ก็
ก็ต้องเรียงตาม
อยู่ด้วยกัน เจ็ดปีในที่สุดเขาก็อยาก
ไหนล่ะ
ให้ผมไป
รอลิง รอเรือ
พอดี
วอแหวนศรีสะเกษเนี่ยโอเค
ก็ไม่อยากไปก็เลยไป ไปไปที่ไปอยู่สองปีแล้วก็กลับมาก็
อืม
ตอนกลับมาก็เลยเลี้ยงควายจักรยาน
ศรีสะเกษอือฮึ
ได้เป็นอย่าง
หลักเกณฑ์การเลือกสถานพยาบาล
ก็เลย เพราะว่า
ช้าๆเดินช้าๆเออ
มันอยู่กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุแต่เข้าไปข้างในมันเย็น
ตรงตรงตรงนี้
ก็เลยสนใจที่จะทำ
เปลี่ยนสถานะระหว่างประจำปีกรณีมี
พอมาถึงบ้านปุ๊บก็เลยลองทำดูปรากฏว่ามันง่ายมากเลย
เหตุจำเป็นเช่นย้ายที่พักอาศัย
แค่สองชั่วโมงตรงคุณชนะเกียรติสามเดือนผ่านไปผมได้บ้าน
ย้ายสถานที่ ประจำทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเมื่อท่านได้รับคำร้องขอแล้วจะทำการภายในสองวันแล้วก็กดคำว่า
อืมอืม
ยินยอมตามเงื่อนไขแล้วก็กดยืนยัน
เจอไปไหม
ทดสอบชีวิตว่าผมจะเป็นบ้านของตัวเองหรือเปล่า
อ่าท่านได้รับสิทธิ์ประมาณนี้ก็คือว่า
อันดับแรกผมจะสร้างบ้านด้วยตัวของตัวผมเองได้ไหม
โรงพยาบาลแล้วโอเค อีกสองวันทำการก็จะนั่น
ไปดูวิธีการสร้างบ้านดินกับคุณโจรจันไดกันครับ